200 ต้น วันนี้สิพาฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยจ้ะเด้อ ฉีดยาฆ่าหญ้า เดี๋ยวรอว่างขายแล้วก็ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกคลิปแล้วนะคะ พาดูบรรยากาศวันนี้ไม่ใช่ฝนตกมันเริ่มจะตกแล้ว <laughs> มันเริ่มจะตกแล้ว ประทับใจมากเลย 80% ที่เราพอใจมาก พอใจมาก กับการท ฝรั่ง เป็นอะไรที่ว่าง่ายง่ายมากเลยทำฝรั่งเนี่ย มันเป็นแบบ เราได้เก็บอยู่ตลอดเวลาได้ห่ออยู่ตลอดเวลาแล้วก็ มันจะมีให้เราห่ออยู่ตลอด ลูกมันอะ นี่ดูค่ะยิ่งป่าใหญ่เนี่ยป่าที่เราห่อแล้วเนี่ย มันยิ่งสวยมากเห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหม สวยงามมากเลยมาดูลูกนี้กัน อีกไม่เกินครึ่งเดือนอ่ะเราจะได้เก็บแล้วนี่ เนี่ยขนาดมันยังไม่สุกนะ ขนาดมันยังไม่สุกมันถึงลูกใหญ่ขนาดเนี้ยดู มันจะ เกือบครึ่งโลแล้วอะ ติดทุกลูก ถ้าเกิดเราเอาไว้เดียวๆอ่ะมันจะลูกใหญ่มากเลย เนี่ยเห็นไหมดู ขนาดมันเขียวอยู่เนี่ยมันยังเกือบจะครึ่งโลอยู่เลยว่า เห็นไหมคะ อีกครึ่งเดือนเราจะได้เก็บแล้ว ดีใจดีใจ มันไม่พอขายเพราะว่าเราขายถูกด้วยไง ช่วงโควิดเนี่ยเราขายแค่15 บาทเองเนี่ยเห็นไหม เราจะรู้เลยว่าต้นไหนมันสุกไม่สุกเนี่ยเห็นไหม มันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเอ็นลงมากเลยตรงนี้มี1 2 3 4 5 5ลูก ถ้าเกิดมันเยอะมันก็จะหักเนี่ยอันนี้มันเดี๋ยว ให้มันอาศัยตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่า มันจะไม่ได้หักไง ได้มันถ้ามันหักอ่ะนี่ ให้มันมีที่พักก่อน ที่พัก ห่อไม่ทันค่ะ ห่อไม่ทัน จะเริ่มเก็บรายละเอียดได้แล้ว นี่ เดี๋ยวมาดูลูกนี้กันนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ลูกนี้เป็นยังไงกันบ้าง เห็นไหมคะลูกนี้เดี๋ยวจะลูกนี้ไปกิน มันขาวมากเลยดูนะคะ เนี่ยผลการที่เราฉีดชีวภาพก่อนทุกลูก ที่เราห่อ เห็นไหมคะเดี๋ยวจะให้ดู ทำมาหลายวิธีแล้ว ทำมาหลายวิธีแล้ววิธีนี้ได้ผลแน่นอนเลย นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ นี่ ขาวมากเลย สุดเราจะไปกินดีกว่า <laughs> นี่ค่ะ ฉีดชีวภาพก่อนทุกลูกที่เราห่อ แล้วมันจะออกมาประมาณนี้นี่เห็นไหมคะมันจะขาวมาก ขาวมากเลย แต่ถ้าเกิดเราห่อ เดี่ยว มันจะมีสิทธิ์มีโอกาสที่จะติดลูก มากกว่าที่เราห่อคู่ เห็นไหมมันห่อไม่ทันอ่ะ ทำงานคนเดียวไง เมื่อเช้าก็ให้หลานๆมาดึง สายยางฉีดยาให้อันนี้สามเห็นไหมคะเห็นไหม เราต้องเอาอะไรที่พักพิงให้มันเนี่ยไม่ให้มัน ถ้าเกิดมันสุกกว่านี้มันจะลูกโตกว่านี้มันจะกิ่งมันจะหัก เพราะว่าเราเอาไว้เดียวลูกมันโตมากลูกมันโตมากค่ะ ลูกโตจริงๆลูกเราเป็นครึ่งกิโลอ่ะ บางเจ้าเขาเอาไปทำแช่บ๊วยอ่ะเขาจะชอบลูกโตๆไงถ้าเกิดคนไหนเขาเอาไปกินนะซื้อไปกินเขาจะลูกเล็กๆเพราะว่ามันจะได้กินหลายลูกเนี่ยเห็นไหม โหยประทับใจค่ะประทับใจ กำจัดวัชพืชไปแล้วสวนเราสวยงามมากเลยเห็นไหมคะ นี่ งามคักอีหลีอีหลอ งามกระดอกกระเดีย แต่ส่วนน้อยที่มันจะฝ่อ ลูกไหนที่มันเล็กเกินแล้วมันจะฝ่อ นะคะ มันจะฝ่อ เนี่ยติด มันไม่น่าจะเอาไว้คู่หรอก ไว้คู่มันเสีย ต้นนี้ยังไม่ได้ห่อเยอะเหมือนกันฝั่งนี้ยังไม่ได้ห่อ เพราะว่า มันยังไม่โตไง นี่ค่ะ ดูบรรยากาศใกล้กันเลย นี่นะคะ เนี่ยเราจับได้เลยอ่ะดูเลยมันรู้เลยว่ามันติด มันไม่ฝ่อเนี่ย มันจะเท่าอันนี้ก็มีแหละ เนี่ย แล้วแต่รุ่นที่เราห่อ แล้วก็ห่อไป เนี่ยต้นนี้ยิ่งดกเลย เห็นไหมคะ ดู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  ดูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ